นั่งก็ลำบากขับถ่ายก็เจ็บปวดมองไปอีกทีก็เจอแต่เลือดเต็มโถเป็นเป็นหายหายไม่เคยจะหายขาดกินยาจนท้อใจแบบนี้ค่ะเรียกว่าโรคริดสีดวงทวารหนนะักมนคนหนึ่งค่ะที่เคยเป็นเป็นคุณแม่หลังคลอดค่ะมนมีลูกมาแล้วสามคนคือแบบว่า เจ็บปวดมากๆจากการที่เป็นโรคฤทธิ์สีดวงทวารน,นะคะตอนนี้นะคะมนเจอวิธีที่ง่ายเพราะมันคือการรักษาที่ต้นเหตุเลยมนทานเพอร์พีชกล่องน,นี้เลยค่ะมนชงทานเพียงแค่14วันต่อเนื่องเท่านั้นเลยค่ะทำให้ระบบขับถ่ายกลับมาเป็นปกติไม่ใช่แค่เพียงรักษาได้เพียงแค่โรคฤทธิ์สีดวงเท่านั้นนะคะ รูปร่างเพียวนะคะรวมไปถึงผิวพรรณที่ดีขึ้นมากๆด้วยมนเรคคอมเมนต์เลยค่ะ